สวัสดีค่ะกิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 16 November นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Weekly นะ ที่ Time Frame Weekly วันนี้ ตัวของ Break สัญญาณหายไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ราคาปรับขึ้นสูงอยู่ แต่ว่ายังไม่ถึงครึ่งแท่งเนาะ แล้วก็ข้างล่างยังไม่มี Blue Dot นะ ถ้าเป็นมุมมอง Weekly เลยเนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะลงไปสร้าง Blue Dot นะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่เร็วๆนี้ เพราะว่ามันเป็น time frame ใหญ่ ไปดูที่ Daily นะคะ ที่ Daily นั้นมันเป็นสัญญาณ Blue Dot มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นมันดันราคาขึ้นมาสูงอยู่ทีเดียวนะ แต่ว่าที่ Daily เนี่ยมันยังอยู่ใต้รั้วสีแดงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็ยังเป็นภาพใหญ่อยู่เหมือนกัน เทรนยังเป็นขาขึ้นเหมือนเดิม สัญญาณเทรน CCI ส่งบ่งชี้ว่า แรงซื้อมีเยอะกว่าแรงขายอยู่นะ แต่ว่ามันก็ยังน้อยทั้งคู่ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าดูแรงซื้อจะมีกำลังอยู่ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือที่มุมมองใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ราคายังติดอยู่ระหว่างกรอบ 1933 กับ 1848 แล้วมันอยู่ตรงกลางกรอบพอดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเช็ค time frame ย่อยกว่านี้ว่ามันมีโอกาสไปไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่าจริงๆก็ถ้ายังข้างบนยังไม่มี red เนี่ย เราก็มองว่ามันจะพยายามขึ้นนะ แต่ว่าใน time frame ย่อยกว่านี้อาจจะยังไม่ขึ้นเร็วๆนี้ก็เป็นได้ มาดูที่ time frame H4 นะคะ ล่าสุดคือราคาปรับขึ้นสูงเมื่อช่วงเช้าอยู่นะ เพราะว่าเหมือนกับ ตลาดหุ้น เอเชียนะคะ ปรับตัวบวกขึ้นเยอะมากเลยโดยเฉพาะนิเคอิ คือเหมือนตอบรับกับข่าวดีวัคซีน วัคซีนคราวที่แล้วทำทองลงฮวบ วัคซีนคราวนี้ทำตลาดหุ้นขึ้น มันคืออะไรนะคะ แสดงว่ามันเป็นผลที่ดอลลาร์นะ เพราะว่าช่วงนี้ดอลลาร์กับหุ้นยังวิ่งสวนทางกันอยู่นั่นเอง โอเค เดี๋ยวมาดูทางเทคนิคต่อนะ ล่าสุดนะคะ ราคาปรับตัวมาติดอยู่ที่ resistance ที่ 1898.95 นะคะ แล้วก็มีสัญญาณ red dot ซึ่งจริงๆแล้ว red dot มันมีมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วมันย้ายสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ล่าสุดคือ ราคาหลังจากมันติด 1898.95 แล้วมันมีแท่งแดงกลับตัวลงมานะคะ เพราะฉะนั้นมันถ้าเป็นมุมมองที่ H4 เองเราจะมองว่า ราคามีโอกาสถูกกดลงเหมือนกัน แต่ว่าถ้าดูสัญญาณเทรน CCI นะ คือตอนนี้นะ แรงซื้อมันพักตัวแรง แล้วก็แรงขายมันเริ่มก่อตัวมาแต่มันน้อยมากเลย เพราะฉะนั้นมันยังสู้แรงซื้อไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเทรนจะเป็นขาลงอยู่ก็ตาม เทรนหลักของราคา TSC ตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ แต่มันพยายามจะขึ้นไปชิดชายแดนว่ามันอยากจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากการพักตัวของแรงซื้อเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีแล้วแหละว่า จุดวัดใจจุดใหม่วันนี้จะเป็นที่ 1898.95 นะคะ มีตัวกดดันมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นมันจะพยายามกดให้ลง แล้วพอไปทดสอบ support สำคัญแล้วมันไม่ผ่าน มันมีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบใหม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดวัดใจจุดนี้ 1898.95 ต้องตามดูว่าแท่ง 4 ชั่วโมงสามารถยืนเหนือ 1898.95 ได้หรือเปล่า ถ้ายืนได้ราคามีโอกาสขึ้นไป test ตรงนี้ได้นะคะ วันนี้มันวัดให้แถว 1919 นะ19แถว 1919 แล้วก็กรอบแข็งแรงนู่นเลยก็คือ 1933.07 นะคะ แต่ว่าตัว indicator วันนี้วัดวงสวิงให้ถึงตรงนี้นะคะ แถว 1918 ถึง 1919 อันนี้เคสแรกในเคสที่ราคายืนเหนือ 1898 ได้ แต่เราบอกแล้วว่ามันมีสัญญาณกดดันตรงนี้ราคาก็มีโอกาสจะย้อนตัวกลับลงมาก่อนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมองว่ามันอาจจะลงมาสร้าง blue dot ข้างล่างก็คือลงมา test support สำคัญได้นะคะ กรอบที่เรามองเห็นใน time frame H4 คือ 1873.90 นะคะ ที่ราคามีโอกาสลงมาทดสอบเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ยังลงไม่ไหวเพราะว่าแรงขายยังสู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องตามดู แท่ง4ชั่วโมงนะ แล้วก็ดูแรงขายนะคะว่าที่กำลังก่อตัวมาน้อยๆเนี่ยก่อตัวได้สำเร็จหรือเปล่า ถ้าก่อตัวได้สำเร็จนะคะ ราคามีโอกาสลงมา test 1873.90 นะคะ และถ้าแรงขายก่อตัวขึ้นได้เรื่อยๆ ราคาก็มีโอกาสหลุด 1873.90 ได้ เลเวลถัดไปที่ราคามีโอกาสสวิงลงไปถึงได้วันนี้อยู่แถว 1850.35 นะ อันนี้คือระยะสวิงของภายในวันนี้นะคะ แต่ว่ามุมมองของกี้คือจะมองว่าราคามีโอกาสจะวิ่งอยู่ในกรอบระหว่าง 1898 กับ 1873 นะคะ ภายในวันนี้ เพราะว่าดูแรงซื้อแรงขายมันยังน้อย แต่ว่า มันก็มี ตัวกระตุ้นอย่างอื่นได้อย่างพวกข่าวอะไรพวกนี้นะคะ มาเช็คที่ time frame ย่อย H1 นิดนึงนะ ที่ time frame ย่อย H1 ตอนนี้คือราคากำลังถูกบีบระหว่าง 1898 กับ support ย่อยที่ 1887 นะคะ เพราะว่าตอนนี้มี blue dot มาข้างล่าง เพราะฉะนั้นมันก็ดันราคาขึ้นมานิดนึง Blue Dot ตัวนี้เนี่ยมันทำให้ราคาย้อนขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นแค่ทำให้ราคาชะลอตัวในการลงนะคะ ถ้าดูสัญญาณ Overbought Oversold นะ จริงๆอ่ะ TH1 ยังไม่ over ทางฝั่ง buy นะคะ ก็คือมีโอกาสขึ้นได้อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีแรงสนับสนุนคือแรงซื้อ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น key เดิมคือราคาต้องไปยืนเหนือ 1898 ได้นั่นเองนะคะ อาจจะ test แล้วไม่ผ่านแล้วตบลงมาใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเป็น TH1 คือราคายังติดอยู่ที่ 1887.35 ถ้าบอกแล้วนะว่าให้ตามดู TH4 ว่าแรงซื้อหรือว่าแรงขายชนะนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้เอง TM30 นะคะ มัน over แล้วทางฝั่ง buy แล้วก็มี Red Dot ด้วย แล้วก็ M15 เหมือนกันนะคะ ก็คือสัญญาณมัน over ทางฝั่ง buy ราคามีโอกาสที่จะถ่วงกลับลงมาก่อนได้ค่อนข้างสูง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ key มันอยู่ที่ Time Frame S4 แล้วก็จุดวัดใจของคุณคือ 1898.95 นะคะ ระยะที่มันหลุดไปแล้วมันไปไหนต่อได้บอกไปแล้วนะ แต่มุมมองเราเราจะมองว่าราคามีโอกาสวิ่งอยู่ใน 1898.95 กับ 1873.90 นะคะ เห็น Red Dot แล้วมองว่ามันอยากจะกดให้ลงมา test 1878 ได้ค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ โอเค อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดด้วยนะ เพราะว่าวันนี้เหมือนกับทั้งตลาดเอเชียตลาดยุโรปจะตอบรับเรื่องข่าวดีนะ ตลาดหุ้นก็เหมือนจะบวกอยู่นะ แต่ให้ระวังการเทขายทำกำไรของนักลงทุน ตอนนี้ดอลลาร์ยังอ่อนอยู่ แต่ช่วงตลาดเย็นก็เองนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ